เช้าๆข้างบนในบรรยากาศดีมากเลย จากเมื่อเช้าที่ช่วงประมาณ6 โมง 7 โมงนี่คือ หมอกขาวไปหมดเลย คือเราจะมองไม่เห็นวิวข้างล่างนี่เลย
ในรอบ
4 วัน <laughs> 4-5 วัน นี่วันที่ 5 ใช่ไหม
วันที่5แล้ว
ถ้าไปนี้ข้ามเรือเข้าอุตรดิตถ์ข้ามเรือ อยากลองข้ามเรือปะ ข้ามเรือก็วิ่ง 117 เนี่ยเรายังไม่ถึง ครึ่งทางเลยนะ ที่ไปภูสอยดาว ที่แรกเราจะไปที่อุตรดิตถ์แต่คิดว่า น่าจะไม่ทัน ต้องแวะที่ภูสอยดาวก่อนว่าจะหาที่พัก แถวนั้นก่อน
เจอว่าหมู
โมเจอแล้ว6 วันแล้วเนี่ย
อ้าวไปอยู่ที่ไหนวะ
อะไร นึกว่า
ไปกลับบ้านแล้วปะเนี่ย
ตามหานักท่องเที่ยวที่
ตามหาอะไรหาอะไรครับ
6 วัน
ตามมานักท่องเที่ยวหาย
คนหาย
คนหาย
6 วันแล้ววะ
โอ้โห สวัสดีครับ เช้าวันที่ 6 ของการเดินทาง และเช้านี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว เราแค่มาพัก เราไม่ได้ที่จะ ขึ้นไปข้างบน จริงๆก็อยากขึ้นนะแต่ว่าเราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมขนาดนั้น เราก็เลยไม่อยากขึ้นไป จริงๆมันก็มีให้เช่าอะแต่ว่าเซตอุปกรณ์มันก็ ต้องเสียตังค์นะ เราก็เลยกะว่าจะเก็บ ตังค์ที่ต้องเช่าเต็นท์อะไรเงี้ย เอาไว้ เดินทางต่อไปในที่ที่เราจะไปดีกว่า ตัวผมเองคือยังไม่เคยขึ้นไปข้างบนไง ก็เลยอยากจริงๆอยากลองขึ้นไป ไม่เป็นไรหรอก เราค่อยมา ใหม่อีกรอบแล้วกันภูสอยดาว ที่เนี่ยตอนไฟดับอะสัญญาณมือถือไม่มีเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานตอนไปซื้อข้าวอะ แม่ค้าร้านข้าวบอกว่าที่เนี่ยไฟดับไป2 วัน โอนเงินไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีสัญญาณมือถือ แต่วันนี้เราก็ว่าเดี๋ยวเราจะ ลงเล่นน้ำตกซะหน่อย ดีกว่าเมื่อวานฝนมันตกไงแล้วน้ำป่าข้างบนมันก็ไหลลงมา น้ำก็ดำนี่น้ำมันใสขึ้นแล้ว นี่คงเป็นการเล่นน้ำตกที่ โคตรมีความสุขที่สุดของเราเลย มันคงเป็นสถานที่ที่เดียวที่เรารู้สึกว่า เรา อยากลงสัมผัสมันมากๆ ตั้งแต่ออกทริปมา จนถึงวันนี้ อย่างเย็น ชื่น เย็นมาก นี่จะลอย นี่ถ้าไม่มีหินกั้นไว้นะคือลอยตามลำธารไปแล้วอ่ะ ดีมีหิน กั้นที่ตัวไว้ ไม่งั้นลอยหายไปแล้ว โอ้ ตอนนี้ยิ่งเย็นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเย็นมาก เย็นจนขนลุกอ่ะ ดูดิ มาแล้วไม้คมไม่ได้ขึ้นเขาก็ลงน้ำก็ยังดี <laughs> เย็น มีสบู่ไหมนะสบู่ยาประกบเนี่ย นี่ถ้าไม่ติดว่าคนเยอะจัดไปแล้ว เหมือนคนเขามาดูเราเล่นน้ำกันไปแล้ว ตรงนี้มันจะลึกเพราะว่าน้ำมันจะลงมาจากข้างล่าง พอลงมามันก็มาทำให้ตรงนี้มันเป็นแอ่ง พอมันแอ่งเดินไปมันก็จะลุกพอฟองมันขึ้นเต็มเลยปะ มีแต่เศษใบไม้เศษดินอ่ะ ก็จะขึ้นมาจากข้างล่าง โคตรเย็นอ่ะ ฮะ <laughs> ยังเย็นอ่ะ ยิ่งแช่ยิ่งเย็น เย็นขนาดอยู่ในน้ำยังขนลุกอ่ะ <laughs> เรียบร้อย อาบน้ำโกนหนวด หน้าใสขึ้นมาเยอะ เราเตรียมเก็บข้าวเก็บของเก็บเต็นท์ เดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้ว กินกาแฟ จุดหมายเรายังไม่จบยังมีอะไรอีกเยอะ แว่นตก สะบัดเต็นท์เมื่อกี้นี้ เห็นลางๆไหม ตกไปอยู่ข้างล่างนะ จะลงไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวลองหาอะไรเกี่ยวขึ้นมาดูก่อนว่าได้ไหม เป็นเรื่องแล้ว <laughs> จากที่แว่นหล่นอันเดียวทีนี้กลายเป็นไม้หล่นไปด้วยเลยกลายเป็นไม้โกโปรหล่นไปด้วยเลยทีนี้ มีอะไรทำอยู่เรื่อย กูปวดหัว เรียบร้อย ได้แว่นมาแล้ว เมื่อกี้เข้าไปข้างในก็ยังไม่เลิกพูดกันเรื่องเมื่อคืนเลย พอตอนดึกก็มีเรื่องอีกเรื่องนึง เหมือนพี่คนนี้เขาเดินรอบอุทยานเลยเดินวนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยจนเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปคุยแล้วก็ รับมานั่งอยู่ตรง ร้านค้าตรงร้านค้าสหกรณ์ในอุทยานอะไรเงี้ยจนตอนนี้ก็ยังพูดคุยกันอยู่เลย พี่คนนั้นตั้งแต่กี่โมง
แกมาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่เขายังไม่ให้ขึ้น
แต่แปลกไหมการมาเที่ยวที่พกมันสมุดบัญชีหลายๆเล่มมา มันดูไม่เข้าเขานะ สมุดธนาคารไง
อืม เขาสติไม่ดีไง
เออ แต่ว่านะคนเรา ที่อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ได้กินยาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออไม่ได้กิน
สรุป ที่ผู้หญิงคนนั้นก็คือ เขา มีปัญหาแหละ แล้วอาจจะมี กระทบกับ ภาพจิตใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้แบบมีอาการแบบนี้ แต่ว่าพี่เจ้าหน้าที่เขาก็ใจดีนะ รับผิดชอบทุกอย่าง เมื่อคืนก็พาไปพักที่ที่หนึ่ง แล้วก็อยู่เฝ้า ดูแล ช่วงเมื่อกี้เนี่ยเขาคุยกันว่า เดี๋ยวจะพาเขาไปส่งที่บขส. พาเขาขึ้นรถ ให้ส่งถึงบ้าน แล้วค่อยคุยกับแม่ ให้เขาคุยติดต่อกับแม่ตลอดเวลาเพื่อจะแบบ ได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ปากนาย หมู่บ้านชาวประมง จังหวัดน่าน เป็นจุดหมายจุดต่อไปของการ road trip ของเราในครั้งนี้ เราออกจากภูสอยดาว มุ่งหน้าไปยัง ท่าเรือ ที่จะข้ามไปยังพื้นที่ของจังหวัดน่าน กับระยะทาง เกือบจะ200 กว่ากิโล บนถนน ที่เต็มไปด้วยภูเขา และต้นไม้ เหมือนเป็นการขี่สำรวจเส้นทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เราได้รู้ว่า ยังมีถนน ที่สวยงามแบบนี้อยู่ในประเทศไทย และอยู่ในจังหวัดที่เราไม่คิดว่า จะเป็นพื้นที่ที่สวยงามแบบนี้ เพราะมันไม่ได้เป็นที่นิยมมากนัก ของนักท่องเที่ยว อันนี้มันไปทางจุดที่เขาจะข้ามเรือไปน่านได้ใช่ไหมครับ
มัน เหมือนน้ำนองเหมือนน้ำแบบน้ำป่ามันไหลเยอะต้องระวังนิดนึงถ้าจะข้าม
น้ำเยอะ
ใช่
อ๋อ
ถ้าจะข้ามเรือจริงๆนะต้องไปดูตรงหน้างานอีกทีนึง ไม่มั่นใจเหมือนกัน
อ๋อ ถ้าน้ำเยอะเขาไม่เข้า
ถ้ามันไปตรงนี้ไม่ได้จริงๆพี่ก็ต้องย้อนกลับออกมาจากตรงที่จะข้ามแล้วก็เข้าเมืองอุตรดิตถ์
ก็เดี๋ยวพอไปถึงใกล้ๆแถวที่เราจะข้ามเรือ ก็เวลามันเกินมันใกล้แบบ ที่เขากำหนดไว้คือ5-6 โมงเย็นอย่างเงี้ย ถ้ามันเลยกว่านั้นเราเดี๋ยวเราก็ลองโทรหา คนที่เขาพาข้ามก่อน ถ้าไม่ได้เราก็พักแถวนี้ แล้วก็ดูว่าเวลาข้ามเรือจะได้เมื่อไหร่ เพราะอย่างที่พี่เขาบอกว่ามัน น้ำ ช่วงนี้น้ำมันเยอะมันอันตรายเลยมันเป็นน้ำป่า เดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ข้ามหรือไม่ได้ข้ามแค่นั้นแหละ
ไปนี่เลยไปตรงนี้เลยไปเนี่ยฮะมันจะมีปั๊มปตทอยู่ฝั่ง
ไกลไหมครับ
ไปสัก ไม่ถึงกิโลครับไปเนี่ยเดี๋ยวก็เจอละไปเนี่ย
เลยโค้งนี้ไปนิดนึง
ใช่ครับไป มันจะเป็นไปตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นสามแยกจะเข้ามาเนี่ย จะเห็นปั๊มอยู่เลยปั๊มปตทใหญ่ขวา
อ๋อ
ออกตรงนี้ก็ได้
ขอบคุณครับ
ครับ
ไปนี่วะ ครับ
เราคงพูดไม่ได้เต็มปากว่าการขี่มอเตอร์ไซค์เป็นสิ่งที่เราชอบมากที่สุด แต่มันเป็นยานพาหนะที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด กับการที่จะพาเราออกไปเจอธรรมชาติและสิ่งใหม่ๆ และนั่นก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือกที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังเส้นทางที่ยังไม่เคยไป และพบกับบรรยากาศที่สวยงาม ในธรรมชาติ และถนนที่ถูกปกคลุมไปด้วยธรรมชาติ ทั้งต้นไม้และภูเขา กับเส้นทางลึกลับที่ไม่ค่อยมีคนผ่านเข้ามานัก แต่บอกได้เลยว่าความเจริญที่เข้ามาถึงได้น้อย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีที่ทำให้ความเป็นธรรมชาติยังอยู่ได้ถึงทุกวันนี้
โคตรสวย เปิดเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยมา สวยมาก จุดที่มันข้ามเรือไปไกลปะ
ใช่ครับ
อยู่มันอยู่ตรงไหนอะครับ ตรงไปอีกใช่ปะ
ครับไปเรื่อยๆใช่ครับ
ไปเรื่อยๆสุดทางเลยใช่ไหม โอเคครับขอบคุณมากครับ ไม่เจอเจ้าถิ่นไปไม่ถูกนะเนี่ย วันนี้ทำอะไรกันอ่ะ
ไปไม่ง่ายครับ
ไม้งามลูกเสือเหรอ อ๋อเขาให้ทำเองเหรอ อ๋อ ไปแล้วครับขอบคุณมากครับ เรามาถึงจุดข้ามเรือแล้ว ถ้าไม่ทันก็ต้อง หาที่พักแถวเนี้ย เอ้ยเนี่ยเบอร์โทร นึกว่าจะข้ามไม่ทันซะละ เมื่อกี้โทรไปหาเขาแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเขา มาตรง จุดรับรถ เนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้แหละจุดรับรถ เอารถขึ้นเรือ เรือจะมาจอดนี่ เราน่าจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามแต่ไม่รู้จุดไหน ไม่รู้ว่าจุดที่มีศาลานั้นหรือว่า หัวโค้งนั่นอีก ข้ามไปประมาณ10นาที10นาทีถึง20นาที เราต้อง เปิดประสบการณ์ใหม่ เบื่อแล้วขี่รถข้ามจังหวัดอะ นั่งเรือข้ามจังหวัดบ้าง การเดินทางวันที่6ของเราได้ มาถึงที่จังหวัดน่านแล้ว ยังดิ ยังอยู่แค่อุตรดิตถ์ ยังไม่ถึงจังหวัดน่าน ต้องประมาณสัก10นาที20นาที แต่เขาบอกว่าตอนแรกอะกลัวน้ำจะขึ้นเยอะแล้วเขาไม่เปิดให้ข้ามหรือว่าหยุดเป็นช่วงๆเงี้ย ถ้าน้ำมันขึ้นเยอะมันเห็นขอบไหม นั่นน่ะรอยน้ำเวลามันขึ้นเยอะ แต่ถ้าน้ำลงก็แป๊บเดียวละมั้ง โชคดีมาทัน ตามเวลาเขาบอกว่าปิดประมาณ6โมงแต่ตอนเนี้ย 5 โมงครึ่ง อย่างน้อยก็มาทัน เรือมาแล้วเราจะได้ข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว แต่ว่าเราลงมาผิดฝั่ง เขาต้องไปลงฝั่งนู้น กำลังขึ้นมา แล้ว จุดข้ามเรือเรา มีแค่2คันเหรอครับ มีแค่ผม2คนใช่ไหมครับ ว่าจะเข้าดอยเสมอดาวครับ ไปไกลไหมครับ50โล ปกติคนใช้ตรงนี้เยอะไหมลุง
ก็30 กว่าปีแล้ววิ่งอยู่เนี่ย ก็บางวัน ก็ถึง400 กว่าคันนะ
บางวันนะ
รถใหญ่นะ
โอ้โห เราออกท่าเรียบร้อยแล้ว
ลองไปเล่นตรงใกล้จะถึงก็ได้
ได้ครับลง
เพราะว่า ตกไปหลายเครื่องแล้ว
ได้ครับ
เพราะเรือเรามันเคลื่อนที่ไง
มันดูเหมือนเคลื่อนไม่เร็วนะ
มันจำว่ามัน ขึ้นตรงนี้ไงมันขึ้นตรงเนี้ยเราขึ้นตรงเนี้ย
อ๋อ
จำ
ต้องไปลงตรงโน้น
ไม่ยอมลง
<laughs> นั่งเรือ ข้ามจังหวัด
เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมกลุ่มนักเดินทางหลายๆคน ถึงเลือกเดินทางมาเส้นทางนี้ มันเหมือนมันเป็นเสน่ห์ของที่นี่ไปแล้ว ในการเดินทางข้ามเรือจากจังหวัดอุตรดิตถ์ไปยังจังหวัดน่าน มันเหมือนกับเราได้พักผ่อน ได้ผ่อนคลาย ได้เสพบรรยากาศธรรมชาติ และแน่นอนในอนาคตจุดตรงนี้ มีโครงการที่จะสร้างสะพานจากจังหวัดอุตรดิตถ์ไปยังจังหวัดน่าน เพียงไม่กี่นาทีแล้วก็ข้ามมาถึงหมู่บ้านประมงปากนาย เป็นหมู่บ้านชาวประมงที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดน่าน
ฟังคำ
ฟังกำ
ฟังคำ
ฟังคำ
ฟังกำ
ฟังคำ
ฟังกำ
ฟังคำก็คือว่าสั่งอะไรสอนอะไรไปทางไหนไปทางนั้นอ่ะ
อ๋อ
ถ้าว่าคนเหนือฟังคำใบเนี่ย
ฟังคำใบ้
ฟังคำใบ
ฟังคำใบ้แปลว่าเชื่อฟัง
เกี่ยวพังว่า
อ๋อ
เชื่อพังโคตรเลยนะครับคนไทย
อ๋อ ได้แล้วผมได้สับแล้ว ขึ้นมาแป๊บเดียว
อย่างนี้นะฟังคำใบฟัง
ต้อนรับจังหวัดน่าน
เออ
เขาว่าฟังคำใบฟังคำเงา
ฟังคำเหงาคืออะไร
ฟังคำใบ
ฟังคำใบ้
ฟังคำเงา
ฟังคำเหงา
มันเชื่อฟังขนาดนั้นเนี่ย
อ๋อ แปลว่าเชื่อมันเชื่อฟังเหมือนกัน
มันเชื่อฟังขนาดนั้นอ่ะเนี่ย
อ๋อ
เชื่อฟันมาก
เขาว่าฟังคำใบฟังคำเงาเนี่ย
ตอนนี้เราข้ามมาอยู่ที่ ฝั่ง จังหวัดน่านแล้วแต่ว่าอำเภออะไรไม่แน่ใจ แต่ที่รู้ว่าใช้เวลาประมาณ10 นาที15 นาทีก็ถึงแล้วไม่นาน ตอนนี้มัน6 โมงแล้วอะทีแรกก็จะไปที่ดอยเสมอดาว ไปประมาณ50 โลแล้วกับว่า ถึงโน่นทุ่มหนึ่ง ทุ่มกว่าเงี้ยมันก็จะมืดไปแล้วเราขี่รถบนเขาก็เลยว่า เดี๋ยวจะหาที่พักแถวนี้เอาก่อนใกล้ๆเพราะวันนี้เราลากยาวกันมาเกือบ200 โลแล้ว อันนี้คือพี่เดินข้ามเรือนี่ไม่ได้เลย ตัวเล็ก เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ อุ้ย เล่นน้ำเหรอ ทำอะไรครับล้างจาน อ๋อ เปียกไปทั้งตัวเลยนะล้างจาน นี่มา ปิดกี่โมงครับเนี่ย
เปิดตลอดค่ะพี่
อ๋อเปิด24เลยครับ
จ้ะถ้าเข้ามาเรียกก็ขาย
เด็กเล็กที่นี่คือต้องใส่ชูชีพไว้ก่อนทุกคน
จ้ะต้องใส่ ว่าหล่นน้ำเพราะว่าน้ำมันขุ่น
อ๋อมึงนอนมองไม่เห็น
จ้ะเราเวลามันตกลงไปแล้วมันมองไม่เห็น
ปกติมันขุ่นอย่างนี้ตลอดใช่ไหมครับ
ไม่อะค่ะมันจะมีขุ่นแค่หน้าฝน
ดูเด็กมันมีความสุขจัง <laughs> ผมเท่นะเรานะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
นอนนี่เหรอพี่
ใช่ครับนอนข้างบนเลย
อ๋อจ้ะ
แล้วก็จะขึ้นไปที่ไอ้ตรง ดอยเสมอดาวครับ เขาว่ามันอีก50 กว่าโล
ดอยเสมอดาวจากนี่ไปดอยเสมอดาวก็60 กิโล
ใช่
จ้ะ
กลัวมันจะมืดก่อน
พอมืดแน่นอน
ใช่ทุ่มกว่าด้วย
ใช่
ก็เลยนอนแถวนี้ก่อน
จ้ะ
เห็นวิถีชีวิตเด็กเมื่อก่อนเราคงเป็นเงี้ยนะ อยู่บ้านต่างจังหวัด เล่นน้ำเล่นท่า แต่ว่าน้ำอย่างพี่เขาบอกมันก็ดำจริงอะ คือถ้าเด็กตกไปแล้วอะมันหาไม่เจอ มันดูยาก บางทีเขาไม่มีเวลาดูลูกดูหลานนะมันต้องขายของทำงานเงี้ย นะเด็กมันวิ่งซนอยู่กับน้ำ ก็ทำถูกแล้วที่ต้อง ใส่ร่มชูชีพ เอาละทุกคน พอดีว่าจะลงมาอาบน้ำ ห้องน้ำที่พี่เขาบอกไว้คือ ไฟเปิดไม่ติด แล้วพี่ก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ คือ เราต้อง เข้าห้องน้ำแบบไม่มีไฟแล้วอ่ะ ทั้งอาบน้ำ ทั้งปลดทุกข์ ไม่มีไฟ ทุกข์กว่าเดิมอีก เอาวะ ไม่มีไฟก็ไม่มีไฟ ดูเลย มืดตื้อเลย เอาวะได้แบบนี้ก็แบบนี้ พอเดินเข้ามาปุ๊บ มืดตื้อเลย ระบบอะไรวะเดี๋ยววะ มันขึ้นไปทำอะไรเนี่ย โอ้โห เกาทีบ้านสะเทือนเลย <laughs> ฮะ ขึ้นมานอนเป็นเพื่อนเหรอ ขอนอนหน่อย รู้เปล่าวันเนี้ย ใช่ป่ะเนี่ยใช่ที่เปล่า วันเนี้ยฮะ ใช่ที่เปล่า ฮะ แย่งที่หมานอนแล้วคืนเนี้ย คืนนี้เหมือนนอนดูดาวเลย มองเห็นดาวด้วยนะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมแต่มองตาเปล่าอ่ะมันสวย แล้วก็ เดี๋ยวลองถ่ายมาให้ดูว่าเป็นยังไง นี่คือเต็นท์เรา ตรงนี้มันก็ไม่มีหลังคาใช่ไหม เราก็จะนอนดูดาวสบาย และอากาศก็เย็นๆหน่อย ไม่ร้อนนะแต่ถ้าเข้าเต็นท์แล้วก็น่าจะร้อนนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเรามีพัดลมตัวเล็กมาด้วย ช่วยได้เยอะ อุทยานแห่งชาติศรีน่านแอดปลายฟ้า ทุกคนตรงนี้คือวิวแม่งสวยมากอะ วิวโคตรสวย และเห็นแม่น้ำน่านด้วยนู่นอะแม่น้ำน่าน สีน้ำตาลน้ำตาลอะ นี่ก็คือจุดกางเต็นท์เนี่ย ที่เป็นพื้นที่ราบอะคือกางได้หมดเลย ดอยเสมอดาวเฮ้ยวิวนี้สวย สวยจริง เห็นแม่น้ำน่านชัดเจน